ไปดูสถานการณ์ที่เวเนซุเอลากันบ้างนะครับเมื่อวานนี้มีการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภารัฐธรรมนูญซึ่งประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรนั้นยืนยันให้เดินหน้าต่อไปถึงแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านจากนานาประเทศรวมถึงคนในประเทศส่วนใหญ่ก็ตามนะครับปรากฏว่าเหตุการณ์บานปลายกลายเป็นความรุนแรงครับมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย10รายครับ ขบวนรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจที่วิ่งบนถนนสายหนึ่งในกรุงการากัสถูกโจมตีด้วยระเบิดรุนแรงครับทำให้มีตำรวจบาดเจ็บ7นาย นอกจากนี้กลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลได้จุดไฟเผารถมอเตอร์ไซค์ของนักข่าวที่ติดตามรายงานการประท้วงและตำรวจขว้างแก๊สน้ำตาใส่นักข่าวด้วยนะครับขณะที่ผู้ประท้วงหลายรายครับเข้าทำลายหน่วยเลือกตั้งและก็ปิดกั้นถนนทำให้ตำรวจต้องยิงกระสุนจริงเพื่อระงับเหตุส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต10รายรวมถึงผู้สมัครสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ1คน เหตุนองเลือดล่าสุดนี้นะครับทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตจากการประท้วงรายวันตั้งแต่เดือนเมษายนเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ120 คนแล้วครับ ความวุ่นวายนั้นเกิดขึ้นขณะที่ประชาชนร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภารัฐธรรมนูญ545 ที่นั่งนะครับที่จะมาทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรที่เผชิญกระแสขับไล่ให้พ้นจากตำแหน่งมานานหลายเดือนพยายามผลักดันการร่างรัฐธรรมนูญใหม่และก็หวังยุบรัฐสภาที่มีพรรคฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากและออกคำสั่งห้ามชุมนุมช่วงก่อนและหลังเลือกตั้งโดยกำหนดโทษจำคุกถึง10 ปีด้วยกันครับ ล่าสุดนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งของเวเนซุเอลาแจ้งว่ามีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 41.5% ครับและมาดูโรอ้างว่าเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ที่สุดของการปฏิวัติในรอบ 18 ปี แต่ว่าผลสำรวจก่อนหน้านี้พบว่าผู้ตอบคำถามกว่า 70% คัดค้านการเลือกตั้งครับ ขณะที่สหรัฐสหภาพยุโรปแคนาดาและก็อีกหลายชาติในละตินอเมริกาต่างก็ออกมาประณามการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับโดยสหรัฐระบุว่าเป็นความพยายามรวบอำนาจแบบเผด็จการครับ